ไม่มีการเตรียมอะไรครับ ก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับ ท่านก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมจนกระทั่งจบ นะครับ จบแล้วก็เป็นเรื่องครอบครัวไปไป ดูแล นะครับ ก็ยังไม่รู้ชัดเจนว่าเวลาไหนยังไงก็ก็คงเป็นเรื่องของครอบครัวไป เราก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไป แล้วก็ส่งความ ส่งกำลังใจ ส่งความปรารถนาดี ส่ง ส่งให้กำลังใจนะครับ ให้ท่าน คงจะดีใจมากเลยได้กลับมาพบครอบครัวเต็มรูปแบบแล้วก็อยู่ด้วยกัน
มันมีกระแสข่าวว่าถ้าคุณทักษิณออกมาแล้ว อาจจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในการในครมในการปรับครมตำแหน่งอะไรเงี้ยครับพี่พี่อ้วน
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ ก็ท่านทักษิณก็กลับมาก็ไป ได้ใช้ชีวิตปกติ ในครอบครัวท่าน ครม.ก็ที่ทำไปก็ยังไม่ได้ยินเรื่องนี้เลย
ครับ
ก็ผมว่า มันก็เป็นกระแสข่าวมาตลอดเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆพวกเรายังไม่เคยได้ยินแล้วเราก็ทำงานกันได้อย่างดีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ถ้าจะมีอะไรจริงๆก็คงต้องมีคนไปเสนอท่านนายกและท่านนายกเห็นเห็นด้วยจริงๆว่ามันมีปัญหาถึงจะปรับ แต่ขณะนี้เท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นท่านนายกพูดอะไร แล้วก็เราก็ยังยังก็เพิ่งดูไปวันที่ จัด พบสสทุกพรรคเห็นไหมนะฮะ ก็ยังมาร่วมแสดงความยินดีวันเกิดท่านนายกก็ยิ้มแย้มแจ่มใส กันดีทั้งหมดไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ท่านทักษิณออกมาก็สามารถให้คำปรึกษาอะไรรัฐบาลได้ การบริหารประเทศอะไรอย่างนี้
เอ่อท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์ เพราะนั้นท่านอาจจะเสนออะไรต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมต่อพับลิกต่อ สาธารณะต่อส่วนต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้ไปปิดกั้นว่า คือไม่ต้องไปโฟกัสว่าท่านจะมาปรึกษาหรือมากำหนดอะไรรัฐบาล ท่านท่านสามารถเสนออะไรก็ได้ที่เห็นว่ามันไม่ดีตามประสบการณ์ที่ท่านเคยเห็น หรือว่าเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์ท่านก็เสนอต่อสาธารณะได้อยู่แล้ว
ถ้าอย่างรัฐบาลสามารถเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน
ยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรอ่ะมันไม่อย่าเพิ่งไปคิดว่ารัฐบาลจะต้องอย่างนั้น หรือท่านทักษิณจะต้องมาแบบนั้นแบบนี้ ผมคิดว่าโดยสิทธิและก็โดยความห่วงใยบ้านเมืองของท่านท่านสามารถเสนอความเห็นต่อสาธารณะได้อยู่แล้ว รัฐบาลตอนนี้ก็มีหน้าที่ทำไป รัฐบาลก็มีหน้าที่ฟังทุกเสียงทุกคนอย่างที่เราทำมานะครับ เหมือนอย่างเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย มีความเห็นยังเราก็พยายามฟังให้มากที่สุดก็ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้ามีความเห็นอะไรที่มีต่อรัฐบาลรัฐบาลก็พร้อมฟังทั้งหมดอยู่แล้ว
ท่านรองค่ะแต่ว่าตอนนี้สังคมเขาก็มีความกังวลการออกมาของคุณทักษิณ กับการเคลื่อนไหวของมวลชนที่ทั้งคัดค้านแล้วก็เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
จริงๆการที่คุณทักษิณ เข้ามาเนี่ยท่านได้ประกาศชัดเจนถึงเจตจำนงท่าน ว่าท่านอยากใช้บั้นปลายชีวิตของท่านได้อยู่กับครอบครัวเพราะท่านจากไปตั้งเกือบยี่สิบปี แล้วท่านมาเนี่ยท่านก็ตัดสินใจเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างที่ทุกกลุ่มที่เคยออกมาตอนนี้เคยเรียกร้องว่าให้ขอให้กลับมาสู่กระบวนการยุติธรรม วันนี้ท่านก็กลับมาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเรื่องทั้งหมดก็อยู่ที่ศาลอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมของไทยที่ต้องดำเนินการซึ่งก็เป็นไปตามกฎระเบียบแล้วก็วิถีปฏิบัติเช่นนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านทักษิณทำเนี่ยก็เป็นตามกระบวนการไม่ได้มีอะไรผิดแปลกตัดสินใจเข้ามารับ การพิจารณาทั้งหมดแล้วก็ได้สามารถต่อสู้ตามเงื่อนไขที่ตัวเองมีสิทธิเสรีภาพที่จะกระทำการที่มาเคลื่อนไหวเนี่ยก็ต้องกลับไปถามว่าจริงๆประเด็นของท่านน่ะคืออะไร แล้วการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลในแง่ว่าเป็นปัญหากระบวนการอะไรของรัฐบาลเป็นความเห็นของท่านอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าการแสดงความเห็นก็สามารถแสดงได้ไม่มีปัญหาอะไร ท่านรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีรู้สึกชอบไม่ชอบต่อเรื่องราวต่างๆก็ยังทำได้ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกี่ยวข้องจะเอามาเชื่อมโยงหรือจูงเข้ามาเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือเกี่ยวข้องกับท่านทักษิณ นะครับว่าก็แสดงความเห็นได้ครับเราก็เคารพการแสดงความคิดเห็นแล้วก็เห็นต่างได้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะยืนยันหรือจำเป็นว่าต้องเห็นเหมือนกันทั้งหมด เพราะนั้น ก็ไม่น่ากังวลใจอะไรไม่อยากให้ไปกังวลใจหรือไปคิดว่าเอ่อเรื่องนี้มันมันมันมีปัญหาไม่ไม่ไม่สบายใจแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปต่างๆนาคิดแล้วก็ไม่สบายใจเปล่าๆถ้าคิดดังๆขึ้นมามันก็จะทำให้สังคมไม่ค่อยสบายใจนะครับผมคิดว่าดูไปตามกระบวนการแล้วเราก็ในฐานะเป็นสื่อมวลชนเป็นมวลชนเป็นประชาชนทั่วไปก็เฝ้ามอนิเตอร์ดูถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการเพราะว่าเราก็บอกแล้วว่าเรายอมรับกระบวนการทางกฎหมายก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการแต่ถ้ามันมันมันมีปัญหาเรื่องที่ มันไม่ยุติธรรมหรือจัดการอะไรไม่ถูกต้องก็ ก็นำเสนอได้นะครับผมคิดว่าก็ควรจะเป็นอย่างนั้น